ต่อไปจะเป็นการฝึกฟังและพูดบทสนทนาภาษาอังกฤษ ขอให้ทุกคนพูดตามค่ะ
Conversation. Listen and repeat.
How do you feel? เธอรู้สึกยังไงบ้าง
Oh, I don't feel well. Feel like I've got a stomach ache. ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยอ่ะ เริ่มรู้สึกว่าปวดท้องแล้วอ่ะ
Did you take some medicine? Or would you like to see a doctor? เธอได้กินยาหรือยังหรืออยากจะไปหาหมอไหม
No, I think I should have antacid gel, then have a rest. Hope that would be alright. ไม่เป็นไร ฉันคิดว่าฉันจะกินยาลดกรดก่อนน่ะ แล้วพักผ่อนสักนิดนึง หวังว่ามันจะดีขึ้นนะ
Okay. Hope you get well soon. โอเค ขอให้เธอหายไวๆนะ
Thank you for your concern. ขอบคุณที่เป็นห่วงนะ
ต่อไปจะเป็นการเรียนรู้คำศัพท์ในบทสนทนาภาษาอังกฤษ
Learning vocabulary.
Number 1. Stomachache. ปวดท้อง Number 2. Take some medicine. กินยา Number 3. Antacid gel. ยาลดกรด Number 4. Get well soon. หายไวๆ